ปาเจโร่ตัวท็อปสุดพี่ได้ชุดแต่งแน่น ๆ เลย เดี๋ยวได้อะไรบ้างฟ้าพาชม คันนี้นะคะจะเป็นตัว Pajero Sport สองจุดสี่ GT Premium นะคะ จะได้เป็นตัวเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะพี่นะ คันนี้เซ็นเซอร์รอบคันไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime LED ให้ครบแล้วเรียบร้อยนะคะล้อแม็กขอบ สิบแปด เดิมอลลอยเลยค่ะพี่พี่ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ได้เป็นกล้องมองรอบคันเลยค่ะพี่พี่ขากระจกได้เป็นตัวโครเมียมด้วยนะคะพี่คันนี้นะคะคุ้มด้วยความชุดแต่งค่ะพี่ขาได้เป็นรอบคันเลย ด้านท้ายจะได้เป็นตัวเซ็นเซอร์ถอยชุดสเกิร์ตท่อคู่ด้านหลังกล้องมองถอยนะคะพี่ขาสปอยเลอร์หลังโอ้โหประตูท้ายจะเป็นแบบ manual นะคะพี่ขาก็คือโครงสร้างเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกับสีกอไม้แต่งสีไฟไหม้แน่นอนนะคะ ลูกค้าซื้อรถกันที่ร้านปฏิพัทธ์ ออโต้ไว้ใจได้เลยค่ะพี่พี่ขาคันนี้นะคะมาพร้อม เจ็ด ที่นั่งค่ะพี่ไปก็ได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ blind spot ซ้ายขวามีให้ครบเลยนะคะพี่จ๋าภายในคันนี้นะคะ จะได้เป็นตัวพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ปุ่มสตาร์ทเบาะปรับไฟฟ้า สอง ฝั่งเลยค่ะพี่พี่จะได้เป็นตัว Navigator Android Auto Apple CarPlay มีมาให้ครบเลยนะคะกระจกปรับแสงออโต้แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าอีกด้วยค่ะเกียร์ออโต้อัตโนมัติแปด speed พี่เอ๋ยมันออปชั่นมันแน่นขนาดนี้ ใครยังไม่มีหรือว่าเล็งอยู่นะคะ คันนี้ราคาเพียง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนเจ็ดพัน โลค่ะพี่ ราคาดีๆแบบนี้ มีที่หนูนี่แหละค่ะพี่ขาจะส่งรถฟรีถึงบ้านฉุกเฉินให้ลูกค้าด้วยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจเข้ามาชมรถ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้านรถปฏิพัทธ์ ออโต้นะคะ อยู่กรุงเทพมีนบุรีเขตหนองจอกเข้ามาได้เลย